เอาไงดี เอา เอาไงดีเนี่ย เอาไงดี
ทำไม่ดีอ่ะ
ทำไมอะลูก
ทำไม่ดีเลย
เหรอ พบกับป๋าเน Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พาน้องเวมาออกกำลังกาย ฝนลงเม็ดครับ ฝนยังลงเม็ดอยู่นิดนึง แต่เขาอยากจะมาก็พามานะครับนะ ฝนเพิ่งหยุดไปแป๊บเดียวนะครับ อยากจะมาก็พามาก่อนนะครับ ก็มาที่
อืออือ
อ่างมาบประชันนะครับอ่างมาบประชันเขาก็เตรียมงานเขาดาวนะครับ เขาดาวปีใหม่นะครับไว้อยู่กับบรรยากาศฝนนะครับไปไหนกันดี กลิ่นฟางนะครับ ขึ้นมาเลย โดนฟางโดนน้ำฝนนะครับ กลิ่นก็ออก ไหนครับ ไปไหนดีครับ ไม่ต้องถอดรองเท้าลูก ไม่ต้องถอดรองเท้าครับ ใส่รองเท้าเลย ใส่รองเท้าเดินได้เลยครับ โอเคอ่ะหนูจะร้องเพลงเหรออ่ะคาเวอยู่ในคาเวอยู่ใน <laughs> เป็นยังไง ดีเปล่า
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ดี
ไปไหนดี ปั่นจักรยานไปนู่นปะไปลูกปะเอานั่งหน่อยเร็ว นั่งหน่อยเร็วฝนมันตก เดี๋ยววันหลังค่อยมาของเล่น เดี๋ยวป้าพามาลูก ป้าป้าหยุดตั้งหลายวัน นะ ปั่นไปเส้นไหนดีลูก ไปนู่นไปนู่นไปไปทางนู้นไป โอ้โห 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 เก่งนะเนี่ย ไปเร็วเร็ว
ป๊าป๊าออกไม่ได้
ออกได้สิลูก ไปเลยครับ ไป เออ ไปทางโน้น ไปทางโน้น รอป้าด้วยนะ จักรยาน เดี๋ยวเขาชนเอาลูก รอป้าด้วยครับ กับบรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ก็อากาศดีแหละครับ ปั่นจักรยานไม่รอเลยอ่ะ กลัวจักรยานของคนโตเข้ามาชนเอา เรียกก็ไม่ฟัง ระวังด้วยลูก ไปทางนี้ ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ ลงไปเลย ลงไปเลย ไปทางนี้ลูก อ้าวยาวไปเลยครับรอป้าด้วยนะ บรรยากาศดีนะครับนะ อากาศดีมาก อากาศฝนหยุดตก บางวันก็อากาศเย็นๆนะครับมีลม ลมแรง แต่วันนี้ ฝนตกแต่เช้าเลย เด็กไม่รอนะครับเดี๋ยวแอบดูที่ว่าไปไหน ไปแล้วครับนอน แอบดูซิว่าจะไปยังไง แอบดูเด็กครับ จะไปยังไง เรียกไม่ฟังนะครับเรียกไม่ฟังแอบดูซิว่าจะไปยังไง จะไปถูกไหม ไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเส้นไหนดูสิ เรียกไม่ฟังเนี่ย ลั้น ดูสิครับว่าจะยังไง แอบดูก่อน ไปเส้นไหนฮะ โอ้โหไปโน่นแล้วครับ หาไม่เจอหาไม่เจอ หาป๊าไม่เจอ สนอ่ะดูสิจะทำยังไง ไปไม่รอเหมือนเดิมนะครับ หาไม่เจอก็ไม่หยุด นู่นนะครับ แอบดูเด็กครับ
บ้า เราต้องกิน
อ้าวหนูไม่รอป๊าป๊าละลูก มามาเร็วๆมาป๊าดันให้ป๊าดันให้
กินไปเนี่ย
รถติดหล่มนี่เอง ตายแล้ว ขึ้นได้ไหมเนี่ย เอา รองเท้าทำไมหนูไม่เอา เมื่อกี้หาป๊าป๊าใช่ไหม เมื่อกี้หนูหาป๊าป๊าใช่ไหมลูก หาไม่เจอเหรอ
ไม่ใช่
ก็หนูไม่รออ่ะ ที่หลังต้องรอป๊าป๊าด้วยนะ เข้าใจไหม ไปไปนู่นไปนู่นไม่เอาไม่เอาไม่ลงไปเล่นไม่ลงไปเล่นมันไปยากลูกไปไปทางโน้นอ้อมไปทางโน้นครับ ไปเลย
เราออกไปตรงนู้น
ออก ไปเส้นไหนไปเส้นไหน มันไปได้ไหมลูกระวังระวัง นั่นนั่นเห็นไหม
ไปตรงนู้น
ไม่เอาไม่ ไปคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอ เดี๋ยวสักพักก็ ก็จะพากลับแล้วครับ ไปหาข้าวกินกัน ข้างบนตรงนี้แน่ๆเลยครับ ติดใจตรงที่มันติดสายตรงเนี้ย มาติดสายตรงนี้
ป้าจะดูใส่รองเท้าโค
นั่นเล่นทรายอีกแล้ว เห็นไหมมันติดรองเท้าลูก ไปเข็นไปเข็นไปปั่นใส่รองเท้าใส่รองเท้าป้าพาไปล้างตรงนู้น ไปลูกไปเข็นไปเข็นไปลูกเข็นขึ้นไป โอเคไปปั่นปั่นปั่น ปั่นดีๆลูกปั่นดีๆ ปั่นดีๆ ไปลูกไปเร็ว มีเวลาก็พามาออกกำลังกายนะครับจะได้แข็งแรง จะได้ไม่ป่วยตอนเล็กๆเขา ป่วยบ่อยมากเลยนะครับ แต่โตมาก็ชอบปั่นจักรยานออกกำลังกาย ก็ถือว่าโอเคได้นะครับ สุขภาพดี ไปไหนครับ โอเคได้เลย ไปปั่นไปลูก ขึ้นไหวไหมนะอ้าวปั่นปั่น ไหวไหมเนี่ย ไปไหนต่อครับ ระวังด้วยลูกระวังด้วยครับ
ของเวไปไหน
อะไรนะลูก
รถเวไปไหน
รถอะไรครับ
รถพาเวไปไหน
ไปไหน
รถเวไปไหน
รถเราอยู่นู่น รถเราไม่ได้จอดตรงนี้ เราต้องกลับไปเส้นโน้นลูก อันนี้อ่ะ มันไม่ใช่ตรงที่รถเราจอดนะ รถเราจอดอยู่ฝั่งโน้นลูกอยู่ฝั่งโน้น
ว่าจับมือ
ไม่ต้องจับหรอกลงไปเลย ลงได้
กลัวตกค่ะ
ไม่ตกหรอก
จับมือด้วยกัน จับมือด้วย
ยังไงเนี่ยได้ไหมเนี่ย เอาเอาเอาไงดีเอา เอาไงดีเนี่ย เอาไงดี
เขาทำไม่ดีอ่ะ
ทำไมอะลูก
ทำไม่ดีเลย
เหรอ
ทำไม่ดี
เขาทำไว้ไม่ดีเหรอ
แม่คงจะ
แมคโครเจาะทำไว้ไม่ดี ตายละได้ไหมเนี่ยอ่ะมามา
แมคโครเจาะ แมคโคร มาเจาะทำไม
บรรยากาศมืดครึ้มเชียวพี่เวเอ้ย อ้าวหนูจะเชียร์กีฬาเหรอลูก ฮะ เชียร์ฟุตบอลเหรอ
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เชียร์ ไม่ได้เชียร์แล้วมาทำอะไรอยู่อัศจรรย์เนี่ยลูก
นั่งดู นั่งหมาป๊าป๊า ได้
ทำไมไม่ขึ้นไปครับ
โอ้ฟ้า
หืม
โอ้ฟ้า
เดี๋ยวหัวฟาด
ป๊าขึ้นมา
ขึ้นมาได้เปล่า
สูงบนกลางล่าง
เดี๋ยวตกหัวฟาด
ป๊าพยายามมาลาข้างบนมา
ครับ
อยู่ข้างล่าง
ทำไมหนูอยู่ข้างล่างอ่ะ ฮะ
ป๊ากินไปเลย ป๊ากินไป กินไปสูงสูงดิ
ขึ้นไปทำไมอ่ะป้าก็ตกหัวฟาดสิ ไม่กลัวป้าป้าตกเหรอ
ไม่กลัว
ทำไมอ่ะลูก
อยู่ด้วย
หนูอยู่ด้วยหนูเก่งเหรอ
เอง
แล้วทำไมเก่งแล้วช่วยป้าได้ไงเนี่ย
หนูช่วย
ช่วยยังไงครับ
โอ้นี้ช่วย
เอาอันนี้ช่วย ถ้าป้าตกแล้วหนูจะทำยังไง
ต้องให้ผู้ป่วยมาช่วย
ฮะ
ให้ไปหาหมอเย็บ
ให้ให้ไปหาหมอ
แล้วก็ไปเย็บมา
แล้วก็ไปเย็บด้วยโอ้โห ทำไมดีอย่างนี้เนี่ย ลูกชายเนี่ยฮะ
มันลูกชายดีอย่างนี้
ลูกชายดีอย่างนี้
ไม่บอกว่าทำไม
โอ้ยถึงว่าป๊าป๊ารักจังเลยเนี่ย ลูกชายคนเนี้ย ดีจริงๆเลย แล้วรักป๊าป๊าไหมเนี่ย รักหรือไม่รัก
หนูก็รักหนู
หนูก็รัก โอเคครับ
ใคร ดีเสีย
กลับยัง กลับยังครับ
เอเบดีดีดี อี ป๊า ขึ้นมาดิ ขึ้นไป
ป้ากลัวตกนะ
กลัวตกอะไร
เอากลัวตกที่หนูยังกลัวเลย ถ้าป้าตกหนูทำยังไง ถ้าป้าตกหนูทำยังไง หนูช่วยป้าได้เปล่าล่ะ หืม ไปลูกไปปั่นดีๆครับปั่นดีๆ
ไปกลับบ้าน
กลับยัง
ครับ
จะกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่เบย์กลับบ้านก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับป๋าเน Channel ด้วยนะครับ ก็จะพาชมบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามแล้วก็คอยติดตามกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ทิ้งกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ป๋าเน Channel
ป๋าเน Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โอเคครับ